ปี สองพันสิบแปด ไมล์เก้าหมื่น โล ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอ รถคันนี้ผมรับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์ Honda ให้อีก สอง ปี Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบแปด Navi รุ่นท็อปสุดเลขไมล์เก้าหมื่น โล ราคาวันนี้เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฮะ มาฮะ เดินทางเข้ามาอีก หนึ่ง คันครับ นี่ฮะ สองจุดสี่ อี แอล เครื่องยนต์เบนซินล้วนๆครับ ดูโครงสร้างบอดี้ตัวถังครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานมอกทุกอย่างเดิมจากโรงงานมีครบครับ มาดูที่ด้านหน้าฮะ ไฟหน้าใหม่ๆ แอล อี ดี ทั้งดวงเลยฮะ Daylight Spotlight ตัดหมอกมีให้ครบ ล้อแม็กอลลอย อาร์ สิบแปด เดิมจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง สี่ ล้อกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี เรียบร้อย คิ้วกันศาสตร์ประตูตรงรุ่นของ Accord นะครับ ประตู keyless card เปิดไปดูภายใน เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าฮะ เบาะใหม่ๆครับพวงมาลัย multi นะฮะ เกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยเลขไมล์เก้าหมื่นโล จอ Navi แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือฮะ นี่ครับ ปุ่ม push start กระจกออโต้ central lock พับข้าง มีให้ครบครับ เซ็ตเบาะมีเรียบร้อยมา ต่อที่ด้านหลังม่านบังแดดซ้ายขวานะครับ ด้านหลังเป็นม่านบังแดดปรับไฟฟ้านะครับ ช่องแอร์แยกซ้ายขวาพักแขนตรงกลาง มีให้ครบครับ มาต่อที่ด้านท้ายฮะนี่ครับ มีเซ็นเซอร์ในตัวนะครับกล้องมองถอยหลังมีให้เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับมา ดูอุปกรณ์ฮะเป็นยางอะไหล่เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างครับนี่ฮะสภาพสวยๆฮะคันนี้ครับ ด้านข้างฝั่งนี้มีกล้อง LaneWatch ให้เรียบร้อยครับ สองจุดสี่ อี แอล Navi ฮะปี สองพันสิบแปด ไมล์เก้าหมื่น โล ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอ รถคันนี้ผมรับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์ Honda ให้อีก สอง ปี สองหมื่น โลแพนด้าสปีดศรีนครินทร์